สวัสดีครับผมพบกับช่อง CharAm Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงาน Sofvics นะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงจะชัดไหมนะ โอเคเป็นงานจับฉลากอิจิบังคุจินะครับ ของเรื่อง Kamen Rider Zi-O นะครับ นี่นะครับแพ็กเกจเขาเนาะ Kamen Rider Ichiban Kuji Kamen Rider Zi-O featuring เฮเซ Legend Rider เวอร์ชั่น 2 นะครับเป็นงานครบรอบ 20 ปี ตัวนี้คือ Kamen Rider Geiz นะครับ เป็นลาย Sofvics นะครับ รางวัล A นี่นะครับ รางวัล A ด้านหลังครับ ก็จะบอก detail ต่างๆของ ลายนี้เนาะว่าคือยังไงอะไรนะครับ เป็น soft vinyl อะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปดูด้านใน ฝากเพื่อนๆ กด like กด share กด Subscribe ด้วยครับผม ไปดูกันเลย ครับ และนี่ก็จะเป็นด้านในของ ผลิตภัณฑ์นี้เนาะของ Kamen Rider Geiz นะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดต่างๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี metallic นะครับ ลงเป็น metallic แดงเนาะ มันก็จะซีดนะครับ ข้อเสียมาเลยของตัวนี้ก็คือมันซีดนะครับนี่ครับ ตรงขอบมันซีดมากๆนะครับ แล้วก็มีลงสีไม่เท่ากัน แต่ว่าเพราะว่างานมันเก่าแล้วนะครับ ก็เลยน่าจะปัญหาประมาณนี้ ไว้เดี๋ยวค่อยไป repaint นะครับ โอเค มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เป็นงานจับฉลากเนาะ แต่ว่า detail ค่อนข้างสูงนะครับ ดูที่หน้านะครับ นี่ รายละเอียดอะไรคมชัดนะครับ เขียนว่าสัญลักษณ์ของ เรื่องนี้เนาะ คาเมนนะครับ รูปนาฬิกา คำว่าไรด้านะครับ สวยเลยนะครับ นี่นะครับ เหมือนในหนังเลย นี่นะครับ เป็น เม็ดมะยงนะครับของนาฬิกานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น feel แบบนาฬิกาดิจิตอลอะไรอย่างนี้นะครับ นี่สายนาฬิกานะครับ พาดมาถึงหัวถึงกลางหลังเลยนะครับ นะครับ detail ก็มีซีดเนาะตามกาลเวลานะครับ ตรงนี้เป็นสีแดง metallic นะครับ เข็มขัดเป็นสีเทาแต่ว่าด้านล่างเป็นออกเป็นส้มๆนะครับ สีไม่เท่ากัน โอเค ที่เกาะหน้าอกนะครับ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ เป็นสีเงาๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีแดงด้านๆนะครับ สีเงินนะครับ ที่ปากก็ลงรายละเอียดมาโอเคอยู่นะครับนะครับ ตัดด้วยสีเหลืองสวยครับสวย ก็จะมี light wash มาให้นะครับ เป็น Ghost Light Watch นะครับ กับ Drive Light Watch นะครับ นี่นะครับรายละเอียด Light Watch ใกล้ๆค่อนข้างเหมือนของจริงเลยนะครับดีรายละเอียดต่างๆนะ ที่มือนะครับก็จะมี แถบสีเหลืองเนาะ เป็นสีดำแถบสีเหลืองด้านในไม่มีอะไรนะครับ อีกด้านนึงนะครับ นี่มือเขาเป็นประมาณนี้นะ นี่ก็เป็น Light Watch มอเตอร์ไซค์กับ Light Watch เปล่านะครับ นะครับ ตัว Light Watch มอเตอร์ไซค์ รายละเอียดถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ทั้งสองตัวเลย สีปุ่มกดอะไรลงมาให้หมดเลยนะครับ ตัวเข็มขัดเขานะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียดก็เกือบ 100% เนาะ มีสีนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามกาลเวลาเนาะ ตัวนี้เป็นสีขาวเลยนะครับ ไม่ใช่สี ไม่ได้ขุ่น อะไรขนาดนั้นนะครับ ตรงกลางก็เป็นสายนาฬิกาพาดมาจนถึงตรงวางขาเลยนะครับ นะครับ ตัวจิคุไดเวอร์เนาะ รายละเอียดถือว่าสวยนะครับ เกส Light Watch นะครับ ลงสีมาโอเคเลย นะครับ แล้วก็ตรงขานะครับจะเป็นสีแดงเมทัลลิกนะครับ เหมือนในซีรีส์เลยนะครับ แล้วก็ตรงหน้าแข้ง เป็นสีออกส้มๆแดงๆนะครับ ขีดด้วยสีดำ ลงสีมาไม่ครบนะครับนี่นะครับแบบมุมๆนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าโดยรวมถือว่าสวยนะครับ เป็นงาน 30 เซน อันนี้ส่วนเท้าเขานะครับ สีมันซีดไปหมดแล้ว <laughs> พวกสีเมทัลลิกนะครับ ทั้งตัวเลย นะครับ สองข้างเลย แต่โดยรวมก็ถือว่า โอเคนะครับ ถ้าเทียบกับราคาไม่แพงเลยนะครับ แต่ว่าหายากสักหน่อย อันนี้ใต้เท้านะครับ เขียนคำว่าคลิกนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ kamen ที่ส้นเท้าเนาะ ทั้งเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวฮิรางานะหมดเลยนะครับ ที่หน้าเนาะคำว่าไรด้านะครับ แต่ว่าของคนอื่นเขาจะเป็น ตัวคาตาคานะนี่ของ GO นะครับ ไรด้าเป็นคาตาคานะนะครับ ส่วนนี้เป็นฮิรางานะนะครับ น่าจะเป็นคนเดียวในซีรีส์เลยนะครับ ที่เป็นตัวฮิรางานะนะครับ เปรียบเทียบความสูงพอกันเลยนะครับ สองตัวนี้จะยืนด้วยลำแข้งตัวเองไม่ได้เลยนะครับ ต้องมีฐานนะครับ ซึ่งฐานที่เขาให้มาก็ยืนไม่ได้นะครับ ฐานนี้ ใช้ยืนไม่ได้อยู่ดีนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงาน Ichiban Kuji ของ Kamen Rider GO นะครับตัวนี้ก็คือ Kamen Rider Geiz นะครับ detail ก็ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ รายละเอียดจัดว่าครบครันเนาะ เหมือนในทีวีซีรีส์เลยนะ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีตัวอะไรต่อไปมาดูกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม